Tau Battlesuit เป็นชุด Powered Combat Exoskeleton ชนิดหนึ่งของกองทัพ Tau และยังถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของเหล่าทหารในวรรณไฟ นอกจากนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำหน้าของจักรวรรดิ Tau เหล่าวรรณไฟเชื่อว่าการทำสงครามเป็นรูปแบบของศิลปะที่น่าสนใจ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการศึกษาศิลปะการทำสงครามจนเชี่ยวชาญ ก่อนจะนำหลักการ Call of Fire อันเป็นแกนกลางของการทำสงครามทั้งหมดของพวกเขาเข้ามาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีที่พวกเขาได้คิดค้นขึ้น ซึ่งนำไปสู่การพัฒนา Tau Battlesuit รุ่นแรก ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อต่อกรกับ Space Marine ของฝ่าย Imperium ในช่วงปีที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ของสหัสวรรษที่ สามสิบเก้า อันเป็นการขยายอาณาเขตครั้งแรกของเหล่า Tau แต่ทว่าประสิทธิภาพของ Battlesuit รุ่นแรกนั้นยังไม่ดีพอ และปัญหาเรื่องการผลิตล่าช้า ทำให้มีการพัฒนา Battlesuit อีกรุ่นขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า T-Series ซึ่งเป็น Battlesuit ที่ได้รับการพัฒนาโดยเหล่านักวิทยาศาสตร์ในวรรณดิน แต่ถึงแม้ว่าจะมีประสิทธิภาพ แต่พลังงานที่ใช้ขับเคลื่อน ซึ่งก็คือพลังงานฟอสซิลนั้นสิ้นเปลืองเกินไป จึงได้มีการพัฒนา Battlesuit รุ่นใหม่ ซึ่งได้ชื่อว่า V-Series สำหรับใช้เรียก Battlesuit รุ่นใหม่ ซึ่งใช้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันแทนที่พลังงานฟอสซิลที่สิ้นเปลือง ในรุ่นต้นแบบของ V-Series นับได้ว่าเป็นฝันร้ายของเหล่านักบิน เนื่องจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งเป็นแกนพลังงานของตัวเครื่องนั้น จะแผ่รังสีออกมาตลอดเวลา มีผลทำให้นักบินต้องเผชิญกับค่ากัมมันตรังสี แต่ในรุ่นต่อๆมาเหล่านักวิทยาศาสตร์แห่งวรรณดิน ก็เริ่มรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชัน จึงได้มีการพัฒนารุ่นใหม่มาเพื่อลดค่ากัมมันตรังสี แต่ถึงจะไม่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ทำให้เทคโนโลยี Battlesuit กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ Tau และกลายเป็นแกนนำหลักสำหรับแผนการในการขยายอาณาเขตครั้งใหม่ ต่อมาเมื่อแผนการการขยายอาณาเขตครั้งที่สองของ Tau Empire กำลังจะเริ่มต้นขึ้น Tau Battlesuit เองก็ได้เริ่มมีการพัฒนาต่อยอด ทำให้สามารถติดตั้งอาวุธได้มากขึ้น นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงอย่าง Repulsor Jump Jet เพื่อให้ชุด Battlesuit สามารถทำการต่อสู้ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น และเมื่อเริ่มต้นแผนการเหล่า Battlesuit รุ่นใหม่ก็ได้ถูกบรรจุเข้าไปในกองทัพ เพื่อใช้ในการพิชิตดวงดาวจำนวนมากในแผนการขยายอาณาเขตทางการทหารของจักรวรรดิ ถึงแม้ Battlesuit ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจะมีประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นก่อน แต่เมื่อต้องปะทะกับ Super Transhuman อย่าง Space Marine ของกองทัพ Imperium ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์จากวรรณดินต้องทำการศึกษาอย่างลึกซึ้งเพื่อสร้าง Battlesuit ที่มีประสิทธิภาพมากพอสำหรับการต่อกรกับ Space Marine ได้ ซึ่งจากการศึกษาของพวกเขาทำให้พวกเขาสามารถคิดค้นโลหะอัลลอยระดับนาโนชนิดใหม่ขึ้นมาได้ พวกเขาเรียกมันว่า Fieltech ซึ่งเป็นโลหะที่มีความหนาแน่น ทนทาน และเบาอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อนำไปเทียบกับชุดเกราะ Power Armor ของ Space Marine จากนั้นเหล่านักวิทยาศาสตร์แห่งวรรณดินก็ได้สร้าง Battlesuit รุ่นใหม่ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า X Series อันเป็นผลผลิตจากการนำอัลลอยโลหะ Fieltech เข้ามาเป็นวัสดุในการผลิตทำให้เกิด X Series ขึ้นมา ผลที่ได้รับคือ Battlesuit X Series นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในรุ่น เอ็กซ์ วี แปด Crisis Battlesuit ซึ่งนำไปสู่การต่อยอดรุ่นใหม่ๆ อีกเป็นจำนวนมากในเวลาต่อมา แต่ก็ไม่เคยมี Battlesuit รุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จเท่า เอ็กซ์ วี แปด Crisis Battlesuit เลย ดังนั้นแม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึงหลายสิบปี แต่ เอ็กซ์ วี แปด Crisis Battlesuit ก็ยังคงถูกผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆ เพื่อรองรับกับแผนการการขยายอาณาเขตครั้งถัดไป สำหรับเหล่า Fire Warrior แห่งวรรณไฟแล้ว การได้ขึ้นไปขับ Battlesuit นับได้ว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของชีวิตของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ เอ็กซ์ วี แปด Crisis Battlesuit ซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดณเวลานี้ ก็ได้ทำให้เหล่านักรบแห่งจักรวรรดิ Tau ใฝ่ฝันที่จะได้ขึ้นไปควบคุมมัน แต่ก็ไม่ใช่ Fire Warrior ทุกคนจะสามารถเป็นได้ มีเพียงแค่ Fire Warrior ที่ถูกประเมินแล้วเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นไปขับ Battlesuit ได้ หลังจากมี Fire Warrior ผ่านการยอมรับให้เป็นนักบินของ Battlesuit แล้วนั้น Battlesuit รุ่นแรกที่พวกเขาจะได้ลองคือ เอ็กซ์ วี สิบห้า หรือไม่ก็ เอ็กซ์ วี ยี่สิบห้า Stealth Suit เพื่อฝึกฝนวิธีการแทรกซึมและดักซุ่มโจมตี ก่อนจะเปลี่ยนไปใช้ Battlesuit รุ่นอื่นๆตามความสามารถ และเมื่อผ่านสนามรบอย่างโชกโชน พวกเขาจะได้รับเกียรติให้สามารถขึ้นไปควบคุม เอ็กซ์ วี แปด Crisis Battlesuit และกลายเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงของวรรณไฟได้ และนี่คือเรื่องราวของ Tau Battlesuit ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame